สวัสดีครับ ร้าน MC MOCYC นะครับวันนี้จะมาอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่ด้วยกันนะครับในเดือนเมษายนนั่นเองนะครับซึ่งบอกก่อนนะว่าเดือนนี้นะครับมีรถเข้ามาหลากหลายรุ่นและหลากหลายคันนะแต่เดือนนี้จะค่อนข้างหยุดเยอะนิดนึงนะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะใครสนใจรถที่ร้านตอนนี้นะครับตอนต้นเดือนเนี่ยเดือนวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ ทางร้านจะไม่อยู่นะครับผมอ่ะก็จะเปิดรับจองอย่างเดียวนะครับผมจะไม่ได้ให้เข้ามาดูรถที่ร้านนะ อันนี้บอกเอาไว้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ารถตอนนี้เหลืออะไรบ้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมพื้นที่มันค่อนข้างเหลือเยอะนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยจะแน่นเต็มบ้านเลยรอบนี้รถเหลือน้อยแล้วนะครับผม รอบนี้นะครับสิ่งที่ผมมีนะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ไอ นะคันนี้มาใหม่เลยนะครับที่ถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันเนี่ยถึง ห้า คันนะครับสีนี้เนี่ยผมจะมีอยู่ ห้า คันนะครับเลขไมล์ที่วิ่งน้อยสุดคือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลและมากสุดก็คือ สองพันสองร้อย โลนะครับผมขายราคาเดียวนะครับผมก็คือ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับทุกคันคือราคาเดียวหมดเป็นตัวท็อปนะครับอายุรถยังไม่ถึงปีนะครับ book service อะไรต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยนะครับผมอ่ะใครสนใจก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับมีตัวแอดนำหน้าด้วยคันต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Scoopy i นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขับ twelve นะครับแต่จะเป็นสีดำด้านนะครับคันนี้ก็จะมีรีวิวเต็มๆรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็อีกคันนึงนะครับคันนี้ก็เป็น Scoopy i นะ Scoopy i คันนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งมาน้อยนะครับวิ่งมาแค่เอ่อประมาณ สองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับได้เป็นสีขาวชมพูนะครับสวยงามเลยนะครับใครอยากซื้อรถเอาไว้ให้แฟนได้ขี่นะแนะนำเลยนะครับเจ้า Scoopy i ตัวนี้เป็นรถที่ขี่ง่ายน้ำหนักเบานะครับหรือใครอยากจะแบบใช้รถไม่ไม่เปลืองน้ำมันแล้วนะครับเอาแบบประหยัดดีกว่านะครับนี่รถไฟฟ้าผมก็มีนะคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับผมเลขไมล์เนี่ยเจ้าของใช้งานมาเพียงแค่ สาม กิโลเท่านั้นนะครับผม สาม กิโลเนี่ยเหมือนรถใหม่เลยขี่ออกจากศูนย์กลับมาบ้านแล้วก็จอดยาวๆเลยนะครับแบตเตอรี่อะไรต่างๆสภาพยังสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือสามารถใช้งานได้หมดเลยพวกกุญแจเนี่ยมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจแบบดอกสองดอกนะรีโมทอะไรต่างๆมีมาให้ครบทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าแล้วรถก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ สิ่งที่จะเหลือตอนนี้คิวบิกตอนแรกมีอยู่ สามสี่ คันนะครับตอนนี้หายและเหลืออยู่แค่คันเดียวแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว เอ บี เอส นะครับผมตัว เอ บี เอส นะก็จะได้ในเรื่องของการระบบเบรกอะไรพวกนี้นะครับผมต่อมานะครับก็คือ Yamaha Fazzio นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Y Connect นะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ตอนนี้ในตลาดราคาสูงๆการหายากๆเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Giorno นะครับตัวนี้จะเป็น Giorno Plus นะครับ เอ บี เอส นะครับผมอ่าราคาเราขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่หลักพันกิโลนะครับแถมคันนี้จะได้ในเรื่องของสีล้อนะครับที่เป็นสีส้มแบบนี้มาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตดูรถด้านนอกกันต่อนะครับว่า ด้านนอกนะของผมตอนนี้มีรถอะไรบ้างนะครับอ่ะมาไล่ดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับรถเข้าใหม่นะครับนี่ก็จะเห็นนะครับนี่มีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันเลยนะครับผมมาต่อกันที่คันนี้ก่อนเลยก็ได้อ่ะเป็นเวฟหนึ่งสองห้า ไอ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวโฉมปาวานนะครับเลขไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ สี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์วิ่งมาน้อยนะเป็นตัวท็อปสุดสตาร์ทมือนะครับผมต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้า Honda Scoopy i นะครับผมอ่านี่คันนี้นะครับนี่ Honda Scoopy i คันนี้ก็เลขไมล์วิ่งน้อยนะเป็นตัวขับ twelve เหมือนกันนะครับรถปีใหม่ๆนะครับผมแล้วก็อีกคันนึงนะครับนั่นก็คือ Honda pcx นั่นเองนะครับผมคันนี้ก็เดี๋ยวเอามาขายให้ในราคาเบาๆนะนี่ใครอยากได้ pcx รถเดิมๆนะครับสีเทานะครับผมนี่คันนี้มีเข้ามานะแล้วก็มีเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือนี่เลย Honda Scoopy i นะครับอ่านี่ Scoopy i นะครับตัวขับ twelve เหมือนกันนะอันนี้ก็ราคาน้องๆนักศึกษานะครับ เอ่อ Honda ซี ที นะครับหนึ่งสองห้าที่ว่าหากันยากๆนะครับตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะครับผมนี่คันนี้แต่งเต็มเลยนะครับผมนี่เห็นไหมมีแต่งเต็มมารอบคันนะครับมีกล่องด้านหลังใบนี้มาให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็คันนี้นะครับมาดูเลขไมล์กันนี่คันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยผมอ่านให้ฟังเลยนะครับวิ่งมา สองหมื่น โลนะครับอันนี้เป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกลับกอไมล์นะเปิดให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ Yamaha NMAX สีเทานะครับตัว Lambo นะครับสีเทา Lambo เราก็มีมานะมีรอบนี้มีกล่องหลังมาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับวันนี้รถเยอะนะครับผมมีรถที่ร้านนะครับจะมีอยู่ประมาณเกือบหนึ่งร้อยคันนะครับผมอ่านี่ก็จะมีอันนี้จะเป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะอ่านี่ประมาณนี้นะครับผมมาดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านในนะนี่รถหมื่นกว่าบาทนะครับใครที่อยากได้รถประมาณราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเอาไว้แบบไปขี่ในสวนหรือว่าเอาไปจ่ายตลาดใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ก็จะแนะนำเป็นสองคันนี้นะครับอ่านี่อันนี้นะนี่ก็จะเป็น Air Blade นะครับที่ว่าหากันยากๆก็มีนะตอนนี้ Air Blade Honda Click นะครับผม Honda pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Click หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะแล้วก็ Wave นะครับผมคันนี้จะเป็นตัว วิ่งมาแค่ประมาณหกร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับจะเป็น Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ Wave นี่มีหลายคันเลยนะครับนี่ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาแล้วก็เอ่อเป็นตัวท็อปทั้งนั้นนะครับผม Super Cub นี่ Super Cub ก็มีเห็นไหม Super Cub ที่ว่าหากันยากๆเปิดไฟหน่อยอ่านี่ Super Cub นะมี book service มีครบด้วยนะครับผมอ่าคันนี้มีรีวิวให้รอบคันเหมือนกันนะครับรถหมื่นกว่าบาทเราก็มีนะเห็นไหมเนี่ยหลากหลายคันเลย มาดูหลังบ้านอันนี้จะเป็นแก๊งที่ผมเรียกว่าแก๊งมดแดงนะครับที่เมื่อกี้เปิดให้ดูว่าทำไมคันนั้นอ่ะมันถึงสีแดงจอดอยู่แค่คันเดียวนะครับเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูเพราะว่าถ้ารถเหมือนกันเนี่ยจะเอามาจอดไว้อยู่ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมนี่ก็จะมีอยู่ลองนับดูนะเห็นไหมเนี่ยสีแดงเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับรถเราเนี่ยคลิกเราบอกแล้วว่าเรามีหลายคันนะเวฟเราก็มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด คันคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบเราก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ คันหนึ่งร้อยหกสิบก็มีอยู่ประมาณ ห้าหก คันนะครับผมเดี๋ยวไปอัปเดตสต็อกกันอีกที่นึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับผมว่ารถมีเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวไปตามกันต่อมากเลย <laughs> มาดูกันต่อนะครับผมมีอะไรเหลือบ้างนะครับนี่ยังเหลือเหมือนเดิมเลย จี เอส เอ็กซ์ นะครับผมใครอยากได้ จี เอส เอ็กซ์ นะเดี๋ยวคันนี้ผมขายให้ราคาพิเศษเลยนะครับผมยังเหลืออยู่เลยนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับอุ้ยอันนี้มาใหม่ ลืมเลยนะครับบอกว่าลืมเลย เอ็กซ์ เอส อาร์ นะเป็นสีน้ำเงินกรมนะครับอ่าคันนี้ก็วิ่งมาประมาณเอ่อ แปดพัน โลมั้งถ้าผมจำเลขไมล์ไม่ผิดนะเพราะรถมันมีหลายคันนะครับผมอ่ะแล้วก็ อาร์ สิบห้า สีเหลืองนะครับก็ยังอยู่นะคันนี้ยังอยู่ใครอยากได้ราคาพิเศษทักมาเลยเดี๋ยวขายให้ราคาพิเศษอ่า pcx นะครับตัวหนึ่งร้อยหกสิบที่เป็นระบบไฮบริดนะครับก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยรุ่นนี้แรเลยนะครับใครเขาเรียกว่าไงของหายากนะครับต้องบอกว่าของหายากช่วงนึงเนี่ยเคยเอามานะแป๊บเดียวขายไวมากนะครับรุ่นนี้นะครับคันนี้วิ่งไม่เยอะด้วยแค่ สามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้า pcx นะครับอ่าคันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะ pcx เนี่ยผมให้ดูเป็นภาพกว้างๆแล้วกันเนี่ยผมมีประมาณอย่างเงี้ยถามว่าทำไมผมถึงต้องเอาผ้าใบมาคุมนะครับเพราะว่ารถเนี่ยถ้ามันไม่คุมผ้าใบเนี่ยมันจอดแล้วฝุ่นมันจะลงนะอันนี้เราก็จะแบบพยายามดูแลรถลูกค้าให้ใหม่นะครับผมถ้ามันเก่าหรือว่าเขาเรียกว่าไงนะฝุ่นซุกโซมอะไรขนาดเนี้ยนะครับผมก็จับล้างทำความสะอาดให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะอ่านี่ก็บอกไว้ก่อนนะครับ เอ ดี วี นะครับนี่ลืมเลย เอ ดี วี ร้อย สามร้อยห้าสิบ ผมก็มีนะ pcx ตัวใหม่นะครับสีแดงด้านนะครับอ่านี่ก็มีเหมือนกันหนึ่งร้อยหกสิบที่วิ่งแค่ หนึ่งพัน กิโลพร้อมกับกล่องหลังนะครับ แซด สามร้อย นะครับมีเห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมมีเนี่ยรถลองนับดูนะว่ามีกี่คันนะครับก็รวมๆตอนนี้ในมือนะครับก็ประมาณเก้าสิบกว่าคันนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแกนฟิลาโน่นี่ที่ไหนมีไม่เยอะนี่มาดูที่นี่นะครับผมที่นี่มีอยู่สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้เจ็ดคันเนี่ยนะครับนี่มีหลากหลายรุ่นหลากหลายสีนะครับแล้วก็หลากหลายตัวเลยนะครับโอ้คันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ Phantom สองร้อย ที เอ นะครับเห็นเวลาที่ผมรีวิวนะรุ่นนี้มาไวนะครับแล้วก็ไปไวนะครับแล้วก็มีคนถามมาเรื่อยๆเลยว่า Phantom ยังมีอยู่ไหมนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสแล้วนะครับที่มีรถเข้ามานะใครอยากได้นะครับต้องจัดด่วนนะครับผมก่อนที่เขาจะไปนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกทีเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ารถเนี่ยรุ่นนี้ต้องบอกว่าประมาณปีนึงเนี่ยจะได้อยู่ประมาณสักสองคันสามคันประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ใครอยากได้ก็รีบมาจัดนะครับอ่าก่อนที่เขาจะไปนะ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังเหลือนะครับ Aerox Forza นะครับมีมีเยอะเลยนะครับก็ ทั้งหมดที่ถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ดูในวันนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นหลากหลายรุ่นนะครับหลากหลายแนวนะครับผมอ่านี่ประมาณนี้นะวันนี้นะครับมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ดูกันนะว่าร้านผมมีอยู่จริงนะถึงแม้ว่าจะเป็นร้านเล็กๆนะครับอยู่ในซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาขายรถให้ผมได้นะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับเรารับซื้อหมดทุกรุ่นนะครับส่งรูปรถมาได้เลยตีราคาผ่านทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือจะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอณตอนนี้ก็ได้นะครับอ่านี่ก็มาเปิดอาณาจักรจริงๆมันจะเหลือ พวกรถบิ๊กไบค์อีกบ้านหนึ่งนะครับแต่อันนั้นขออุบไว้ก่อนนะครับบ้านนั้นไม่ได้เข้าไปนะครับผมเอาไว้แบบเขาเรียกว่าไงไปเอารถอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่ารถเรามีอยู่จริงนะประมาณนี้นะครับประจำเดือนเมษายนนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันใหม่นะครับในวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ